สบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเมียนเดิม สำหรับคลิปนี้ ใส่ละลูกพี่ข่อยลงมาแล้ววันหนึ่งไปใส่ละวันหนึ่ง โอ้ข่อยไปน้ำหาอยู่พุ่น ชิดทั้งห้องน้ำ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็นร้านค้าเบียดเข้ามาพี่มันสิได้คนหน่อยเฮากะว่าเอาคนประตูโขงพุ่นเดี๋ยวเพิ่นสิม้างเต็นท์ออกไปทางพุ่นอีก เอามีไว้ซื้อรถคันนี้ ซื้อกกคอนี่ล่ะเฮาเบียดมาทางพี่เสียงอีสานเขาเจ้ามันไปทางพุ่นมันได้หน่อยว่าซั่น ผมเลยว่าเอามาทางพี่เฮาสิเอาซองประตูโขง เดี๋ยวรถคันนี้ก็สิเข้าไปซองนี่ล่ะ รถลำโพงเฮาเข้ามาพี่สันเพียรไล่จากทางนี้มา
เอารถลำโพงคันนี้เข้าแทนคันนี้เดี๋ยวครับ
แม่นครับ เออเอาอะไร ว่าถ้ากับเขามุมนี่ก็ได้เพียรเอาเข้ามามัน
เอียงมันว่าเอียงเวทีมันว่า
ฮะ ก็ว่าไหนมันได้หลายเพิ่นแล้วเพิ่นละแล้วแต่เฮา ที่แรกเพิ่นว่าอยากให้เอียงกกม่วงมาพี่เด้
ที่แรกมันต้องเอียงนะครับ
ฮะ
ถ้าตั้งตรงไปนี่ห้างมิกมันที่ไปอยู่รถล้อรถผมเลย
พอพี่แม่เวทีเฮาหล่นมาทั้งพี่แม่ เพราะว่าอันนี้เฮาสามารถไปข้างหลังได้เด้
ครับครับ
แม่นบ่ เออเอาลำโพงขึ้นทางพี่บัดน่ะ อันนั้นเขาจะอ้อมเพื่อคนไปซื่อๆดอก ที่แรกเฒ่าพอแล้วก็ว่าอยากให้ ผมว่าศาสตร์ท่านนี้มันก็เสียพื้นที่ถิ่มไปซื้อสนอก ลูกพี่น้อย ถอยรถออกให้เลี้ยวเห็นทางจากบาทนั่นล่ะ ออกมาพี่ก็ได้พี่ หลังคิดให้สุดเด้อรถไอ้ พีเอส รถไฟเฮาไปทางพุ่นก็ได้เด้อ คือพยายามคิดให้มันได้หลายที่สุดพื้นที่มันจำกัด เดี๋ยวรถปั่นไฟเฮาข้ามไปพุ่นก็ได้ เข้าพี่ เขาเจ้าจ้างแต่หมอลำใหญ่แม่นติอยู่นี่ พี่กายกับเสียงอีสานมาสั่นนี่
อันผมมามันสิ20 ปีแล้วเด้ว่าโดนเติบเลยโดนคักเลยเด้
ปาด เด้
ตั้งแต่สมัยผมตีกลองพุ่นแหม
อืม
ผมย่างนำไปเบิ่งฮอยงูเหลี่ยมอยู่หลังนี่ล่ะผมย่างลงไปผู้เดียว
อ่า
ผมว่ามันฮอยอีหยังว่าจะมาเลิกคักแต่มันเป็นดินทรายเนาะทางไปนานบ่ทันเห็น
เออ
ปานงูเลิกซุ่มหนึ่งมาแต่นานเจ้าย่างไปหยังเท่านั้นเพิ่นฮ้องเลย ผมว่ามันฮอยมอไซค์ว่าบ้าเจ้าจะเข้าไปได้งูเหลี่ยมบ่หลามกับเหลี่ยมเนี่ยคันมันสิมีดงบุงหนึ่งอยู่ซื่อนี่
<laughs> เออ
อยู่ริมคลองน้ำเลยอันเพราะว่านี่แหละมันมักมาอยู่แถวนี้แถวนี้มันมีงูเหลี่ยมงูหลามตัวท่านว่าเจ้าอย่าไปเด้อพะนะผมว่าฮอยมอไซค์เนาะมันลงขี้ดินทรายไหมฮอยบักเลิกไหม
เออ เออ <laughs> ห้อยอาดลาดอาลาดไปว่าติ
แม่น มันสิเป็นคลองอยู่นี่แต่ว่ามีปิงก็บอกหอยคันผมไปลงแล้วเออ
เดี๋ยวนี้มันก็สิหมดแล้วติ
จักแล้วมันหลายปีแล้วเนาะ 10 กว่าปีเนี่ยแปล 20แล้วล่ะ
20ปีมันอิหยังมันสูญหายไปหมดแล้วซุมื้อนี้
เพราะมันเที่ยวๆที่โดนเติบเนี่ยแต่ว่าห่างจำโบสถ์หลังนี้ได้ซื้อ
สารจะไปอยู่ทางพุ่นก็ได้น้ำหมู่ข่อยก็ได้ตัวเขาลงของแล้ว เดี๋ยวถดลบออกมาให้รถลำโพงเขาเจ้าเขานี่ไปอยู่น้ำพุ่น
ว่าจังนั้นสิได้โค้งมาลงจอพอดี
ออกคันนี้ออก
ไอ้ก็รอ
ให้อยู่ในศาลาเลยลูก ในศาลาก็ได้เลยเปิดศาลาหมดเลย
แล้วก็กลางเต้นเขาอีกก็ยากอีกวันสลามันกลางเต้น
เอาบ่ก็อยู่นี่ก็มานี่ก็ได้เด้อลูก
ขน ใส่ขน เราพยายามมาไว้ข้างหลังมัน สองหลังสองขั้นนี่ดอก
ไปหันก็ได้ดอก จัดกันเอาบ่ต้องให้เขาลบไปพุ่น
เอา ตัวสองขั้นนี่ออก
บอกเขาลบไปทั้งพุ่นก็ได้ บ่ลบก็ถอยเข้าไปพุ่นก็ได้ตัวอังเปารถอังเปาจ้ะน่ะ อังเปากับนวลชนนท์
บูชานะครับรูปเหมือน พระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับพระครูปัญญาสันติธรรมหรือว่าหลวงพ่อสมหวังของเรานะครับก็สามารถที่จะมาร่วม ประมูลเนาะนะครับทางวัดตอนนี้ยัง ยังไม่มีท่านใดที่มาแสดงเจตจำนงนะครับมีอยู่หนึ่งท่านนะครับหนึ่งท่าน ท่านเริ่มประมูลด้วยราคา 999 บาทนะครับ
พี่เอส
ก็
พี่เอส
ท่านละ
แล้วรถเฮาเหมือนบ่เข้าไปหัน
ที่อยากจะมาร่วมด้วยนะครับรูปมี2ใบนะครับ
แถวข้างโบสถ์นี่ก็แม่นมาข้างกันกกม่วงนี่ก็แม่นนี่ นี่เขาไปซ่องนี่แหละนี่ แล่นไหลเข้าไปนี่แล้วก็มองซ่องกกม่วงนี่สังกะสีน่ะจะอ้อมกกม่วงนี่มั้ง
ค้าร้านขายนะครับเหลือเวลาอีก15 นาที
เหมือนจะดอกน้อยไหลเข้าไปพุ่น
ท่านใดมาบูชาปุ๊บ ก็ถือว่า ได้รับนะครับรูปเหมือนของท่านไปเลยนะครับโดยที่
นี่ก็รอแหละ
ตัวท่านเองนะครับ
เจ้าชื่อได้อยู่ว่าติ
999 บาทนะครับอีกประมาณ10 กว่านาที
สาวเดียว
นะครับ
ไปเฮ็ดเอาเองผู้เดียวรถ แม่นว่าปะ เฝ้าหลายเฮ็ดผู้เดียวเลยลูกน้องว่า ขับเอาเองได้รถสุขันลงเอาเองผู้เดียวเลย ให้เราเฮ็ดผู้เดียวเลย ให้เราเฮ็ดผู้เดียวรถสนุก ลูกพี่ เออ
ตอนนี้รางวัลใหญ่ยังมีอยู่เต็มนะฮะสำหรับล้วงไหเสี่ยงโชคนะครับตอนนี้รางวัลใหญ่ยังเต็มอยู่นะฮะ
ถอยมาถอยมา
เรื่อยๆแต่ยังไม่หมดนะฮะ ของรางวัลยังเต็มอยู่นะครับท่านใดที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนสักการะไหว้พระนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่อยากจะ
ฮะ
เสี่ยงดวงเสี่ยง โชคชะตานะครับสนุกสนาน
ไม่ยัง
ที่มาไม่มีคันไหนโดนฝนสักคันเลยมีผมโดนฝนอยู่คันเดียวเนี่ยนะ
โดนอยู่ไส ค่ายทหารนี่บ่
เอาจากแก้ว เอาสีด้วยจากล่างรถเนาะ
เออ
ล่างเลยตีมอมก็เก้าอีก
<laughs>
ม้วนอกโลกเลยบัดนี้
แห้งบ่
โอ้ได้บัตร พอถนนหลายนะครับพอน่ะกระจก พอตุ้มๆเนี่ยครับว่าแหงไปไหน
แต่ว่าอยู่หม่องนี้มีน้ำไหมเนาะหม่องแถวค่ายทหารแถวแถวก็รอละสัน
ผมที่มาคันสุดท้าย
ไม่เขาตกแต่เมื่อคืนนี้ พอข่อยมานี่แต่2 โมงเช้าพุ่นเนาะ
ที่มาพาฝนมาคันเดียว รถ โอ้รอดตั้งแต่รอเรียบ
ทั้ง10 ใบ
ทีมงานลงแล้วพี่น้องครับ
นั้นเลย
พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
นะครับ